เรามาแบ่งผมให้ตรงกลางกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำ เดี๋ยวพอมันเสร็จไปประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ขั้นตอนการถักทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายเริ่มตั้งแต่ช่อแรกเลยเนี่ยมันจะใช้เวลามากไป อันนี้ผมก็จะ เดี๋ยวเราจะรวบรัดแล้วกันจะไปสอนถักแค่ตอนที่มันเหลือไม่กี่ช่อข้างหน้า คือเอาง่ายๆมันก็จะถักแบบเดิมแบบเดิมซ้ำๆแต่ ทุกๆช่อเนี่ยมันจะใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับ มันจะไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แต่ว่า สาเหตุที่ ทำกันเองแล้วไม่ค่อยสวย เพราะว่าด้วยการที่แบ่งผมแล้วก็ด้วยเทคนิคแล้วก็ความชำนาญนะครับ ก็เลยจะออกมาค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แต่ถ้า ใครที่มีความเข้าใจในการทำหรือคนที่เขาเป็นช่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งร่องสวยเขาก็เขาก็จะถักแบบว่าตึงสวยเป๊ะพอดีอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะให้มาถักให้ดูทีละเส้นทีละเส้นทุกเส้นมันจะไม่ไหว เดี๋ยววิดีโอของเราเนี่ยมันจะกินเวลามากเกินไป เอาเป็นว่าเราเอาแค่ตอนที่มันใกล้จะเสร็จแล้วก็ทำให้ดูว่ามันถักยังไง แค่นั้นพอดีกว่า โอเค มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ใกล้แล้วนะครับทุกคนใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแรงแล้วนะครับ <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ มันล้านะครับ อย่างที่บอกใครคิดว่ามันง่ายมันไม่ง่ายนะครับ ถักเส้นสองเส้นถักไม่กี่ช่อมันก็ เหมือนง่ายอะ ถ้าใคร มองแค่ว่าเส้นต่อเส้นอะ เอางี้ดีกว่าถ้าพูดว่าเส้นต่อเส้นนะถามว่ามันง่ายไหมมันง่าย แต่การที่จะเสร็จทั้งหัวเนี่ยแหละ มันไม่ง่ายเลยครับ ไปให้ร้านถักมันก็จะเร็วนะครับ แล้วก็จะสวย เขาก็จะแบ่งเป็นช่องให้เราสวยเลย แต่ถักเองก็เซฟตังก็จริงแต่เมื่อยนะครับ เมื่อยแขนที่ต้องยกตลอดเวลากว่าจะถักเสร็จ หรือคลิปของคนอื่นๆที่ผมเห็นนะ เขาก็จะแบ่งช่องตรงนี้ใหญ่หน่อยมันจะได้เสร็จเร็ว มันอาจจะไม่สวยแต่ว่ามันทำให้เราเสร็จเร็วนะครับ แต่สำหรับถ้าเราไปทำที่ร้านเนี่ย เขาจะไม่ทำช่องใหญ่ให้ เพราะว่ามันจะไม่สวย คนส่วนมากก็จะชอบช่องเล็กๆครับ เพราะว่าคือมองแล้วมันสวย มันสบายตา มัน มันถ้ามองช่องใหญ่ๆมันยังไงไม่รู้นะ ในความรู้สึกผมมันอันนี้ก็จะเป็นช่อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมาทำให้ดูช้าๆกันแบ่งผมจริงเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้หนึ่งส่วนนะ เราวางเข้าไปเลยครับ จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้ว ให้เอานิ้วกลางนะครับ ช่วยจับไว้ แล้วเอาผมจริงกับไหมเนี่ย มารวมกัน หนึ่งช่อแบบนี้ แล้วทีนี้มันก็จะเหลือผมจริงว่างๆโดดๆแบบนี้หนึ่ง แล้วก็ผมที่ไม่มีไหม เอ้ย แล้วก็ไหมที่ไม่มีผมอีกหนึ่งอันนะครับ ทำแบบนี้ แล้วใช้นิ้วชี้เนี่ยกดมันไว้ แล้วฝั่งนี้นะครับ หรือฝั่งไหนก็ได้ที่คิดว่าถนัด ไขว้สลับกันนะครับ พอสลับกันหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ หรือหนึ่งทบก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาสลับกัน และอันนี้เห็นไหมครับ ยังเป็นผมจริงโดดๆที่ไม่มีไหมอยู่ ก็ทับไปก่อนครับ ทบไป สลับกันไปมาครับ หรือตามที่ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าเปียสาม โอเค หลังจากที่ทบกันมาสักสองรอบแล้ว เรามาแบ่งนะครับ ในส่วนที่มันเป็นสีชมพูล้วน เพื่อความสวยงาม ไม่ให้สีมันปนกันนะครับ ดำก็ดำ ชมพูก็ชมพู โอเค ถึงการที่ถึงเวลาที่เส้นผมโดดๆตรงเนี้ย จะได้มารวมร่างกับไหมของเรา โอเคครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทบมาเหมือนเดิม ทบไปทบมาครับ เป็นเปียสาม ง่ายๆ ง่ายไหมง่าย ง่ายตรงเปียสาม แต่ถามว่าการที่จะถักโคนผมให้สวยๆ หรือแบ่งช่องไฟให้สวยนั้น ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เป็นบล็อกบล็อก เป็นช่องแบบนี้ มันยากตรงนี้แหละครับ การที่เราจะแบ่งช่อง หรือถักโคนผมให้แน่น เทคนิคมันจะอยู่ที่ตรงโคนผมนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นหรือประสบการณ์ไม่มากพอมันก็จะหลุดง่าย โดยเฉพาะผมสั้นนะ มันจะหลุดง่ายมากๆเลย เราก็สลับกันไปมาครับ มันยากตรงตอนขึ้นนะ ไอ้ถักแค่ไม่กี่เส้นน่ะ มันง่ายจริงครับ ผมยอมรับว่าถ้าใครจะมองว่ามันง่าย มันง่ายจริง แต่การที่เราจะถักจนเสร็จทั้งหัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หากใครมองว่ามันง่ายก็ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไง สำหรับผมถ้าเอาตรงๆแบบไม่เวอร์ ผมตอบเลยนะ มันยากสำหรับการถักทั้งหัว แล้วมันใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้าคนไม่เข้าใจก็คือจะไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมใช้เวลานาน แต่ถ้าใครได้ลองถักเองอะรู้เรื่องแน่นอนครับ ถักไม่กี่ช่อมันก็ง่าย มันเสร็จได้อยู่แล้ว ในเวลาไม่กี่นาทีหรือไม่ถึงชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย สำหรับใครที่จะเอามาถักเล่นๆ ถักเป็นไฮไลท์อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ถักเองได้ครับ ซื้อมาถักเองได้ แต่ถ้าเราจะถักทั้งหัวเนี่ย มันเมื่อยมากๆนะ ถ้าไม่มีใครช่วย แล้วมันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยครับแล้วพอเราถักเสร็จลงมาเรื่อยๆนะครับ พอตอนใกล้จะเสร็จ เราจะเห็นว่าในส่วนของที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ผมได้ทำการเก็บรายละเอียดและเล็มปลายช่อ ให้มันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวสำหรับช่อนี้ ช่อสุดท้ายละ ผมจะมาเล็มให้ดู ว่าเล็มปลายสไลด์สวยๆเนี่ยเล็มยังไงโอเค แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับ เขาเรียกว่าปลายสไลด์นะ อันนี้เป็นปลายสไลด์ จะมาสไลด์ให้ดูกัน ใช้วิธีการตัดเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก งับไปสักสามสี่ทีห้าหกเจ็ดแปด ลองรูดดูสิ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ ใครสังเกตทันมั่งจากเมื่อกี้ เดี๋ยวลองทำซ้ำๆแบบเดิมอีกนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ หรือจนกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวพอมันโดนน้ำนะครับ มันก็จะสโลป กอดกันเรียงตัว ของมันเอง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ พอเราทำทั้งหมดเสร็จแล้ว และแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ เสร็จลงแล้วสำหรับช่อสุดท้าย เราก็ได้ทรงผมในแบบที่เราต้องการ